สนับสนุนโดย iMobile เพราะเราเข้าใจ บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ผมมั่นใจว่าผมจะเป็นนักดนตรี เรามีพรสวรรค์สามารถโยนทิ้งได้คำนี้มันมีแต่วินัยอยู่อย่างเดียว
แล้วพอเรียนจบแล้วทำอะไรต่อครับอาจารย์
ตอนนั้นอเมริกากำลังรบที่เวียดนามมีสงครามเวียดนามผมจะต้องเป็นทหารทีนี้ผมเข้าไป
ครับ โดนเวลาเวลาเกณฑ์ที่นั่นนะครับอาจารย์เวลาที่บอกว่าโดนเกณฑ์เขาทำยังไงอะครับ อย่างเมืองไทยตอนเมือง
ไม่ใช่ของเราเขาจะจับแดงจากดำไม่ไม่
ใช่ก็ก็คือจะดูตามอายุดูตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะว่า
ไม่ไม่อันนี้เขาเอา เอาทั้งรายชื่อหมดอ้าวไปเลยหมดเลยอ่ะเออ
อ้าวแล้วอาจารย์ในฐานะที่เป็นฮิปปี้ไม่ไม่ประท้วงอ่ะ
ไม่ประท้วงสิผมไม่ไปนะครับ
อ้าว
ซึ่งถ้าหากว่าเรามีข้อทางศาสนาหรือทางปรัชญา
ครับ
ที่เราไม่เห็นด้วยกับการฆ่าคนน่ะอย่างเช่นอย่างเช่นเราเป็นมังสวิรัติ
ครับ
หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
ต้องสัมภาษณ์เขาแล้วเขาจะมีกรรมการมาสัมภาษณ์เรา เขาถามผมว่าถ้าหากว่าเห็นมีคนจะตั้งใจที่จะทำร้าย
อืม
คุณแม่ของคุณอ่ะคุณจะทำยังไง
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนในสองร้อยคนก็ตอบว่าผมจะพยายามออกเหตุผลให้เขาเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม อืม
ผมอะไรผมจะหาอาวุธที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ฟาดหัวให้มันตายซะก่อน
อืม <laughs> เออ
เอาครับไปคุณคุณผ่าน เพราะว่าการที่ผู้ร้ายจะมาทำลายแม่ผมนะ
ครับ อืม
ไม่เหมือนกับที่คุณพาผมไปเครื่องเป็นไปที่
อืม
หมู่บ้านที่ไหนซีกโลกแล้วไปฆ่าลูกฆ่าฆ่าเมียฆ่าฆ่าโดยเรื่องเหตุผลอะไรอันนี้ผมไม่เกี่ยวสองร้อยคนคนที่ผ่านได้มีแค่สองคน
ครับ แม่เขา อืม คือ
ผมกับอีกคนหนึ่งไม่รู้ใคร แต่นโยบายคือว่าผมจะต้องทำงานแทน
อ่ะ แล้วสิ่งที่อาจารย์ต้องทำคือ
สองปี สองปีก็มาสอนดนตรีที่ประเทศไทยไง ลงจากเครื่องบินอะที่กรุงเทพผมตกใจมาก
เพราะ
เพราะว่ามีป้ายใหญ่ๆแล้วมันเป็นภาษาไขก็ไม่รู้อ่านไม่ออกเลย
อืมเป็นภาษาไทย
ตกใจเอออันนี้ไม่ใช่อเมริกาละเว้ย
<laughs>
ต้องไปรถไฟไปที่พิษณุโลก
อืม ครับ
รถธรรมดาจอดทุกสิบนาทีแล้วก็หมูหมาไก่เกยขึ้นมาจากกรุงเทพไปถึงพิษณุโลกสิบสามชั่วโมงเต็มๆ
อ๋อ <laughs> สิบสามชั่วโมงนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เจอประเทศไทยแบบสุดสุดสดสดเลย
ไทย
มันหิวข้าวแต่ว่าผมไม่ได้กินเนื้อไม่ได้กินหมูไม่ได้กินอะไรผมจะสั่ง
แล้วแล้ว
ยังไงอ้าปากพูดแม้แต่คำเดียวสวัสดีครับก็ยังไม่ได้
เออ
โอ้ยหิว ในที่สุดมีคนมาทำไข่เจียวราดหน้าข้าวผมจำได้เลยผมดูอย่างละเอียดแล้วก็บอก
<laughs> แล้ว
ก็ได้กินข้าวอร่อยเหลือเกิน
กินเข้าไปอร่อยอร่อยเหลือเกินจานแรกของเราไม่มีเนื้อด้วย แล้วไปอยู่โรงเรียนนั้นอาจารย์ทำอะไรบ้าง
ผมร่ำเรียนภาษาไทยแล้วก็สอนเด็กทีนี้โรงเรียนยากจนมันจะถึงตอนที่ต้องประกวดโยธวาทิตแล้วก็โรงเรียนประจำจังหวัดโอ้ยเขามีแกงแต่งตัวชุดใหญ่แล้วก็เครื่องดนตรีแพงๆของฝรั่งเราก็ไม่มีทีนี้เราเดินเท้าเปล่าแล้วเราเป่าคลุยพลาสติกเนี่ย
ชุดใหญ่ ครับ อืม
ผมซื้อได้
อืม
ไม่แพงอ่ะกลองก็ไม่มีไม่มีอะไรเอาไม้พายสองสองทำให้ชาวบ้านตัดให้แล้วเท้าเปล่าแล้วเราชุดนักเรียน
อืม
แล้วก็เราเดิน ตะแรกแตกแตก แตกแตก เงียบ
อืม แต่มาเป็นจังหวะมาเป็นระยะระยะแบบนี้
โอ้ เออเท่มาก
ฮะ
เราแพ้ย่อยยับ
อ้าว
แต่ว่าเราดีกว่าเขาหมดเขาก็ธรรมดาเขาลึตดึงตดึงตดึงเออตามสูตรสอนเขาว่าความจริงเราดีกว่า
เออเขาก็ตามตามสูตร
ถึงแม้ว่าเราแพ้แต่เราดีกว่า
อาจารย์ภูมิใจ ซึ่งอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนนี้นานป่ะครับ
เอ่อก็ประมาณหกเดือนแล้วก็เสร็จเสร็จแล้วย้ายไปเชียงใหม่สมัยนี้เราเรียกว่ามหาวิทยาลัยพายัพ
ครับ
แต่ตอนนั้นเป็นเป็นวิทยาลัยแล้วเขากำลังจะเริ่มต้นผมช่วยสร้างสาขาดนตรีไว้ให้เขา
ซึ่งตอนนั้นเองอาจารย์เริ่มรู้สึกไงกับประเทศนี้บ้างครับประเทศไทย
คิดถึงแฟนเนี่ยกลับไปที่อเมริกาหลังจากสองปีจบแล้วกลับไปที่อเมริกา
ครับ
รู้แล้วว่าโอ้นี่ไม่ใช่บ้านเราซะแล้ว
เหรอ
อืม
อาจารย์รู้สึกงั้นเลยเหรอฮะ
รู้สึกเลยผมต้องกลับประเทศไทย
ซึ่งในสองปีนั้นถ้าจะถามมันเนี่ยอาจารย์ได้อะไรมาบ้างครับจากประเทศไทย
ก็วิถีชีวิตของคนไทยมั้งส่วนหนึ่งคือศาสนาพุทธส่วนหนึ่งคือเรื่องน้ำใจมิตรภาพการเป็นเพื่อนกัน
พักเรื่องราวของอาจารย์บรูซไว้สักครู่นะครับตอนนี้เรามาติดตามเรื่องราวดีๆของคนดีในสังคมในช่วง iSocial ครับ
ช่วง iSocial.
ก่อนหน้าที่มาเป็นครูอาสาสมัครเดิมจริงๆครูบูเป็นครูสอนโรงเรียนมัธยมครับสอนมา ยี่สิบ ปีเต็มเราเห็นความไม่เท่าเทียมกันทางด้านการศึกษาเราก็ต้องมาทำตรงนี้ พอโซ่อาสาก็หมายความว่าโซ่มันก็ประกอบไปด้วยห่วงอะไรและห่วงยาวๆยิ่งยาวเท่าไหร่พลังในการผูกมัดมันก็มีมากขึ้นก็เปรียบเหมือนอาสาสมัครครับคนสองคนทำไม่ได้ต้องทำหลายๆคนจึงจะทำได้ มุ่งหมายที่การสอนคือคุณธรรมกับจริยธรรมครับเพราะเราสอนเด็กในชุมชนในอาจเด็กเร่ร่อนที่อยู่กลางท้องถนนหลวงพวกนี้เขาขาดการอบรมขาดความรัก ขาดการดูแลที่ดีเราก็มาดูแลเขาให้ความรักเขาให้ความรักง่ายๆคือโอบกอดคุยยิ้มแย้มแจ่มใสพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนไป เพราะเราสอนในสิ่งที่ดีๆ หลักธรรมแห่งการเกื้อกูลเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่ามองเพื่อนมนุษย์เป็นอย่างอื่นนี่มองลึกๆที่ผ่านมาน้ำท่วมเราก็ไปช่วยคนที่ถูกน้ำท่วมไม่ว่าจะทำอะไร เด็กพวกนี้มันพฤติกรรมมันเปลี่ยนทุกๆวันนะครับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท้าทายครูผู้สอนจะปรับทันต่อเด็กไหม ตรงนี้แหละครับมันถึงเกิดความกระตือรือร้นในการเราต้องทำให้ได้ ไม่ครับไม่เหนื่อยเป็นธรรมชาติแล้ว เพราะว่าเราสอนเด็กต้องรู้ว่า background ของเขาเป็นเด็กลักษณะไหนเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมโดยรวดเร็วเนี่ยเป็นไปไม่ได้ต้องอาศัยเวลาครับเราต้องอดทนครับเราอย่าท้อแท้ คนจะทำประโยชน์ให้สังคมเนี่ยไม่จำกัดอายุครับดูตัวอย่างผมอย่าอายขอมีพลังกายพลังใจที่ดีมาทำเถอะครับ
ไปที่ไหว้ครูต่างๆแล้วก็ครูจะเข้าจะมาจากข้างหลังเนี่ยผมเคยเป็นหลายๆครั้งสามารถพาให้เราไปเป็นอีกคนหนึ่ง